สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ สิบ เมษายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเช้าของวันนี้ เรามาเริ่มกันที่ข่าวนี้ เมสันเมาท์ยันยำนักบุญทำสิงห์คืนความมั่นใจในครั้งนี้ โดยเมสันเมาท์กองกลาง chelsea ยืนยันมาว่าชัยชนะอันสวยงามเหนือเซาท์แธมป์ตัน หกต่อศูนย์ ทำให้บรรยากาศในทีมกลับมายอดเยี่ยมกันอีกครั้ง และก็มั่นใจกลับมาอีกครั้ง โดยมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษได้กล่าวว่ามันทำให้เรานั้นมั่นใจที่จะกลับไปชนะและมีความรู้สึกนั้น ผมพูดก่อนหน้านี้แล้วว่าทุกเกมเหมือนนัดชิงชนะเลิศ และมันก็เริ่มต้นขึ้นในวันนี้ เราต้องต่อฟอร์มแบบนี้ต่อไป ผมคิดว่าคุณได้เห็นฟอร์มที่น่าผิดหวัง ผมยังมีไฟอีกเยอะ และเราก็รู้ว่าเรานั้นยังต้องเดินหน้าต่อไป และก็มีอีก สองถึงสาม เกมที่อาจจะต้องคุณจะได้เห็นในครึ่งแรกว่ามันมีความหมายกับเรามากแค่ไหน บางทีฟอร์มการเล่นไม่ได้ดีเท่ากับการที่เคยทำ เรานั้น drop ไปเล็กน้อยหลังเบรกทีมชาติ ตอนนี้เราต้องสู้กันต่อไปทุกเกม เราจะวางมือกับสิ่งนี้อย่างแน่นอนในครั้งนี้ สิงห์อัดอั้นระเบิดฟอร์มยำนักบุญไปถึง หกต่อศูนย์ โดยงานนี้ chelsea ระเบิดฟอร์มเก่งหลังที่บูมา สอง เกมติดต่อกัน เมื่อบุกไปถล่มเซาท์แธมป์ตันเละเทะถึง หกต่อศูนย์ โดยเมสันเมาท์แล้วก็ชิโมเวนเนอร์ทำคนละสองตุง โดยกันนี้เปิดเกมมาเพียงแค่สามนาทีทีมเยือนได้ประตูออกนำไปก่อนนะฮะจากจังหวะโต้กลับที่อารอนโซตักบอลออกมาให้กับทางเวนเนอร์ทางฝั่งขวา ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะกระชากไปถึงหน้ากรอบเขตโทษ และก็แปด้วยขวา แต่ทว่าบอลไปชนเสากระเด้งมาเข้าทางฝั่งนักบุญเคลียร์ออกไปได้ อีกสี่ที่ต่อมาทีมเยือนมีโอกาสอีกครั้งนะฮะจากจังหวะที่บริเวณรอฟซัชชีกขึ้นมาทางขวาก่อนจะเปิดเข้าไปให้กับทางเวนเนอร์ได้โขกโล่งนะครับผมแต่บอลก็ยังไปชนคานออกอยู่ดีแต่หลังจากนั้นนาทีเดียว chelsea ก็ไม่ได้ประตูขึ้นนำเร็ว หนึ่งต่อศูนย์ จนได้จากจังหวะที่ขึ้นเกมมาของลอฟซัชชีกก่อนจะกระดกไปให้กับทางเมาส์พักอกและก็ดีดต่อมาให้กับทางอารอนโซที่เติมขึ้นมากดด้วยซ้ายโล่งๆเข้าประตูไป สิบหกที่ต่อมาทีมเยือนหนีห่างไปเป็น สองต่อศูนย์ จากจังหวะที่โยนยาวข้ามฝั่งมาให้กับทางลอฟซัชชีกทางฝั่งขวา แล้วก็จะเปิดเข้าไปบอลก็ไปติดวอลเกอร์ปีเตอร์แต่ก็ยังมาเข้าทางเมาส์และบอลก็เด้งมาทางขวาและกดเลียดบอลเข้าเสาสองไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาไม่นาน chelsea มาทิ้งห่าง สามต่อศูนย์ ในจังหวะนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม แต่จังหวะที่ฮาเวิร์สนั้นเตะสกัดออกมาจากเขตโทษของตนเอง และวอร์ดเพาก็มงคืนไม่ดีทำให้แวนเนอร์ใช้สปีดแซงเบรนเล็กหลุดเดี่ยวเข้าไปหลบฟอสเตอร์ก่อนจะแปด้วยซ้ายเข้าประตูไป หลังจากนั้นสิงห์บลูหนีห่างไปเป็น สี่ต่อศูนย์ นาทีที่ สามสิบเอ็ด จากการทำพลาดของซาลิซูทำให้โดนแวนเนอร์ตัดบอลไปได้ก่อนจะเลี้ยงตัดเข้าไปในหลบผู้เล่นนะฮะเซาท์แธมป์ตันก่อนจะกดด้วยขวาแต่บอลดันไปชนเสาแต่ก็ยังมาเข้าทางฮาเวิร์สจ้ำจ่อๆเข้าประตูไปอีกครั้งและก็หมดครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ กลับมาต่อกันที่ครึ่งหลังเริ่มเพียงแค่สี่นาทีทาง chelsea ก็หนีห่างไปเป็น ห้าต่อศูนย์ จากจังหวะที่อลอนโซ่คนเดิมแทงบอลมาให้กับทางกองเต้ตรงกลางสนามและพยายามชิปบอลผ่านฟอสเตอร์แต่ดันไปติดมือแต่บอลก็ยังมาเข้าทางแวนเนอร์แปจจอตรงนั้นนะฮะเข้าประตูไป แต่แล้วก็ไม่นานนาทีที่ห้าสิบสี่ทางสิงห์บลูนั้นก็มาทิ้งห่างเป็น หกต่อศูนย์ จากการขึ้นเกมมาทางซ้ายของอารอนโซก่อนจะปาดเข้าไปให้กับทางฮาเวิร์สยิงจังหวะแรกไปติดเซฟฟอสเตอร์วันเนอร์นั้นพยายามเข้ามาซ้ำอีกนะฮะแต่ว่าฟอสเตอร์นี่ก็สกัดออกแต่บอลดันหลุดมาเข้าทางเมสันเมาส์วิ่งเติมมาแปรจะจ่อเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยโดยช่วงเวลาที่เหลือไม่ได้มีประตูเพิ่มเติมจบเกม chelsea บุกมาถล่มเซาท์แฮมป์ตันขาดลอยไปถึง หกต่อศูนย์ โดยสิบเอ็ดตัวจริงที่ลงเล่นในเกมในวันนี้นะฮะทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันนั้นก็จะมีเฟรชเชอร์ฟอสเตอร์วาริติโนลิฟาเมนโตยันเบนาเรกโมฮัมหมัดซาดิซูไคส์วอลเกอร์ปีเตอร์เจมส์วอร์ดเพาโอริโอโปรเมลสจวตอาร์มสตรองโมฮัมเหม็ดเอลนูยูซีอดัมอาร์มสตรองเชอดัมส่วนทางฝั่ง chelsea นั้นก็จะเป็นเอดูอาร์แมนดี้อันเดรสคิเตนเซนจิโกซิวาอันโตนิโอเบรดิเกอร์เบรเบนลอฟตัสชีกเอ็นโกรกองเต้มาเซโอโควาซิสมาโกสอารอนโซเมสันเมาส์ไคส์ฮาเวิร์ดและก็ชิโมแวนเนอร์ ทูเคิลสุดปลาบปลื้มสิงห์กระหายในการแก้ตัวนะโดยโทมัสทูเคิลกุนซือของทาง chelsea ออกมาชื่นชมลูกทีมว่ามีความกระหายที่จะแก้ตัวมากจนกระทั่งระเบิดฟอร์มถล่มเซาท์แฮมป์ตันไป หกต่อศูนย์ หลังฟอร์มบูมาสองเกมก่อนหน้านี้ โดยมันเป็นฟอร์มที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะและสมควรแล้วกับชัยชนะมันเป็นสนามที่ยากต่อการมาเยือนแต่เรานั้นทำให้มันดูง่ายเลยในการครองบอลเรามีสมาธิที่ดีดังนั้นมันจึงเป็นฟอร์มที่ดีและผลการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมมันเกิดขึ้นทันทีที่เราโฟกัสและตั้งใจที่จะพลิกสถานการณ์เรามีความกระหายในความท้าทายและเราก็ดูอันตรายอยู่เสมอ เราสร้างโอกาสมากมายที่ตัดสินใจในเกมตั้งแต่หัววันเลยนะเราต้องการจะเล่นด้วยทัศนคติแบบเดียวกันแต่เรานั้นมีเกมแข่งที่เยอะมากเราจึงต้องจัดการมันหลังจากนั้นเมื่อคุณขึ้นนำมันจะง่ายกว่าที่คุณต้องตามหลังแต่มันก็จะเป็นสภาพจิตใจที่ดีนอกจากนี้ทูเคิลเองยังได้พูดถึงทิโมแวนเนอร์ที่ทำได้ถึงสองประตูมาว่า เขาได้ทำประตูได้มากกว่านั้นเขามีโอกาสจะแจ้งแล้วและก็มีโอกาสมากมายมันเป็นตำแหน่งที่เขาชอบในการดวลกับคู่แข่งเรารู้ว่าเรานั้นสามารถหาที่ว่างหลังแนวรับได้มันเป็นการแถลงถึงสิ่งที่เขาทำเขาน่าจะทำประตูได้มากมายกว่านี้แต่เรานั้นก็มีความสุขกับผลงานที่แข็งแกร่งของเขาเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันนะฮะนายใหญ่ชาวเยอรมันก็ได้พูดถึงความฟิตของโรเมลูลูกากูมาว่าเมื่อวานนี้เขาไม่ได้ซ้อมมันมีอาการปวดเป็นอย่างมากมันไม่ได้มีเวลาเยอะสักหน่อยนะ ในการออกเดินทางออกนอกประเทศในวันจันทร์นี้ดังนั้นผมจะรอดูพฤติกรรมเขาอีกที ผมคิดว่ามันเป็นการบอกเราว่าเราไม่ใช่ทีมที่จะเอาตัวรอดจากผลการแข่งขัน หากความทุ่มเทของเรามีพลังงานและการลงแรงแค่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเป็นกลุ่มที่พิเศษเมื่อเรานั้นจัดเรียงความสำคัญได้อย่างถูกต้อง หากพวกเรามุ่งมั่น หากพวกเราเล่นเกมรับด้วยความกล้าหาญ หากพวกเรามีความกระหาย และก็มีทัศนคติที่เหมาะสมในการแย่งบอล นี่คือรากฐานให้กับพวกเราได้แสดงคุณภาพ และเราก็เป็นกลุ่มที่แข็งแกร่ง ซึ่งนี่คือกลุ่มผู้เล่นที่มีความพิเศษในครั้งนี้ โดยมีเหตุผลบางอย่างว่าทำไมมันถึงไม่ง่ายเสมอไปในการมีความกระหาย มีความมุ่งมั่น และมีการทุ่มเททางร่างกายแบบนี้ เพราะว่าเรานั้นผ่านการแข่งขันมาหลายนัดเอามามากเลยนะ นั่นคือสาเหตุที่มันไม่ง่ายเสมอไป แต่มันคือความจริง เราต้องการสิ่งดังกล่าว และมันก็ไม่ใช่เรื่องของการกล่าวโทษนักเตะ ผมสามารถเข้าใจได้ว่ามีเหตุผลหลายอย่างว่าทำไมมันถึงยากสำหรับเราหลังโปรแกรมเบรกทีมชาติในวันนี้ มันเป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงความเป็นประเด็นอีกครั้ง ว่าถ้าเราจัดการเรื่องพวกนี้ได้เหมาะสม เราก็แสดงออกถึงคุณภาพของเราออกมา หลังจากส่งทีโมเวนเนอร์เป็นตัวจริงในเกมกับทางแบรนท์ฟอร์ด แต่ก็จากนั้นก็ drop เป็นตัวสำรองในการแข่งขันกับทางเรอัล ทูเคิลก็เรียกเขาออกสตาร์ทกันอีกครั้ง และกองหน้าชาวเยอรมันคนนี้ก็ตอบสนองด้วยการทำไปถึงสองประตู พร้อมยิงชนคานไปอีกถึงสามครั้ง เราตัดสินใจใช้กองหน้าสองคน มันคือตำแหน่งโปรดของเขาในการเจอกับทางคู่แข่งที่เรารู้ว่าจะขึ้นมาบีบสูง การประสานงานร่วมกันกับทางไคส์ฮาวเวิร์ดและก็เมสันเมาส์กับทางโควาซิสนั้นถือว่างานน่าทึ่งเป็นอย่างมากนะฮะ ซึ่งเขานั้นชอบจะลงเล่นกับนักเตะเหล่านี้ และเราก็เจอกับคู่แข่งที่เราพอจะนึกภาพออกว่าเรานั้นสามารถหาพื้นที่ด้านหลังกองหลัง เพราะพวกเขาเป็นคู่แข่งที่ดันเกมรุกขึ้นสูง ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับทางจิโมและว่าจะประประกาศทำผลงานว่าเขาไม่ได้ยอมแพ้ และก็ยังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญของสโมสรแห่งนี้ เขาทำแบบนั้นได้ มันเป็นสิ่งที่แข็งแกร่ง แต่ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นเป็นอย่างมากเลยนะ ทูเคิลยังคงไม่มั่นใจมาว่าเซซ่าอาร์เซริกวยตาซึ่งพลาดการแข่งขันนัดนี้ เพราะโควิดหรือโรเมลูลูกากู ที่มีอาการบาดเจ็บจะหายทันเกมกับทางเรอัล มาดริดในค่ำคืนวันอังคารนี้ได้หรือไม่ และข่าวเชลซีช่วงเช้าก็มีเพียงเท่านี้ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ